ส่วนใหญ่เวลาเจอวิกฤตมักจะมองเห็นแต่ปัญหา มองเห็นแต่ความทุกข์ แต่คนที่ต้องการสร้างชีวิต หรือคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต จะต้องมองเห็นทางออกของปัญหาเสมอ บ้านเมืองมันจะปิดก็จะเป็นเรื่องของบ้านเมือง แต่ตราบใดที่อินเทอร์เน็ตยังคงมีอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ พวกเราสามารถที่จะแบ่งปันรายได้ แบ่งปัน เงินทองแบ่งปันค่าใช้จ่ายกันได้ ด้วยการรู้เทคนิคไม่กี่ข้อ ทางรอดสร้างรายได้นะครับในวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ถ้าพวกเราสังเกตในตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ายุคที่โควิดกำลังระบาดอย่างมหาศาลเนี่ย เราจะพบแบบเอกฉันท์แบบไม่มีข้อกังขาเลยว่าเศรษฐกิจกำลังเดินถอยหลัง เศรษฐกิจกำลังหยุดอยู่กับที่ ไม่ว่าจะเป็นการออกนอกเข้าไปอยู่ในตลาด หรือว่าเดินเข้าไปในเมือง เดินเข้าไปห้างสรรพสินค้า หรือเดินเข้าไปเยี่ยมในชุมชนต่างๆนะครับจะมีแต่ความเงียบเหงาไม่ได้ยินเสียง การจับจ่ายใช้สอยต่างๆ จะถูกชัตดาวน์ปิดอย่างมโหฬารมหาศาลมาก แต่คนอีกหลายคนที่กำลังซุ่มตัวเองเพื่อที่จะสร้างให้ตัวเองมีรายได้ เกิดขึ้นในภาวะวิกฤตแบบนี้ หลายๆคนที่มาแบ่งปันกับผมว่าในขณะที่เกิดโควิดเนี่ยบางท่านมีรายได้ทางการขายของออนไลน์มากขึ้น ซึ่งผมไม่อยากจะให้นาทีวิกฤตที่มันกำลังทำให้เรารู้สึกแย่กับชีวิต หรือมันทำให้เรารู้สึกไม่มีทางออกของชีวิตในขณะนี้นะครับ มาเป็นเรื่องที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้นนะครับ เราจะต้องใช้ ช่วงเวลาที่เราคิดว่ามันเป็นวิกฤตที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นโอกาสให้มันได้ คนส่วนใหญ่เวลาเจอวิกฤตมักจะมองเห็นแต่ปัญหา มองเห็นแต่ความทุกข์ มองเห็นแต่ความเศร้า แต่คนที่ต้องการสร้างชีวิต หรือคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต จะต้องมองเห็นทางออกของปัญหาเสมอ โลกมันจะปิดบ้านเมือง มันจะปิดก็จะเป็นเรื่องของบ้านเมือง แต่ตราบใดที่อินเทอร์เน็ตยังคงมีอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ พวกเราสามารถที่จะแบ่งปันรายได้ แบ่งปันเงินทอง แบ่งปันค่าใช้จ่ายกันได้ ด้วยการรู้เทคนิคไม่กี่ข้อ วิกฤตที่หนึ่งที่เรากำลังเจอก็คือวิกฤตของเอ่อประชาชนส่วนใหญ่จะต้องเก็บตัว เนื่องจากมีการระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ย มีการปิดสถานบริการ แม้กระทั่งปิดคลินิก ไม่ว่าจะปิดร้านยา ไม่ว่าจะปิดช่องทางการทำมาหากินหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ พวกเราลองคิดดูว่าด้วยความแพร่กระจายของโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ย คนจำนวนมากเลยนะครับ ที่หวาดกลัวจนกระทั่งเกิดภาวะการกักตุนสินค้าอย่างมหาศาล ตอนนี้ข้าวสาร อาหารแห้ง ปลากระป๋อง ของใช้ในครัวเรือนที่เป็นของกินไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารแห้งต่างๆถูกซื้อและเก็บกักตุนอย่างมหาศาลนั่นเป็นเพราะว่าความหวาดกลัวว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ลงและมันจะชัตดาวน์ลงมากกว่านี้และไม่กล้าออกมาใช้จ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเมื่อคนไม่กล้าออกมาซื้อของแม่ค้าก็อยู่ไม่ได้ แต่ในขณะที่เราเห็นว่าสินค้าในระบบออฟไลน์คือสินค้าในระบบที่ต้องออกมาซื้อออกแรงออกไปจากบ้านออกไปซื้อออกไปหาเนี่ยนะครับกำลังถูกวิกฤตแบบมหาศาลเรายังเห็นโอกาสตรงนี้ได้อยู่ครับโอกาสตรงนี้ผมเจอด้วยตัวเองและประสบด้วยกับตัวเองแล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเราหลายๆคนนะครับในขณะที่สินค้าออฟไลน์ในตลาดมันไม่มีการซื้อการขายแต่พบว่าการขนส่งสินค้าของออนไลน์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัวมหาศาลมากๆในช่วงระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการขนส่งสินค้าผ่านเคอรี่ผ่านเจนทีไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาลนั่นแปลว่าในท่ามกลางวิกฤตของการขายสินค้าแบบออฟไลน์แต่มันคือโอกาสของการขายสินค้าแบบออนไลน์วิกฤตอันที่สองที่เจออย่างหนักมากก็คือวิกฤตทางด้านการศึกษาตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการสั่งปิดมหาวิทยาลัยนะครับสั่งปิดสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลถูกชัตดาวน์ด้วยกับการเฝ้าระวังวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ในท่ามกลางวิกฤตของสถาบันการศึกษาที่ถูกปิดในระบบออฟไลน์แต่ถ้าเกิดว่า พวกเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ในระบบการศึกษาเป็นโอกาสของคุณนะครับที่คุณสามารถสร้างให้ความรู้ที่คุณมีเนี่ยนะครับส่งความรู้มอบความรู้ให้กับถึงบ้านนั่นหมายความว่าถ้ายิ่งคุณมีความสามารถที่จะมอบความรู้เหล่านี้ให้ถึงมือของผู้รับความรู้โดยที่เขายังอยู่ในบ้านได้มากเท่าไหร่ผมยังเชื่อมั่นว่าคุณยังมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นในขณะที่เรากำลังอยู่ในวิกฤต โควิด สองพันสิบเก้า ได้อยู่นะครับวิกฤตอันที่สามก็คือวิกฤตของงานนะครับการสั่งปิดเมืองในตอนนี้เนี่ยนะครับงานออฟไลน์เนี่ยไม่ได้ทำงานที่จะต้องไปอยู่ที่ออฟฟิศก็ต้องถูกหยุดงานที่จะต้องออกไปหาลูกค้าก็จะต้องถูกหยุดแต่เราหยุดงานไม่ได้เพราะเราต้องทำมาหากินเราจะต้องมีเงินทองต้องมีรายได้มาเลี้ยงตัวเรามาเลี้ยงครอบครัวเราเลี้ยงพ่อเราเลี้ยงแม่เราทุกคนหยุดงานไม่ได้ฉะนั้นในท่ามกลางวิกฤตที่คุณไม่สามารถทำงานแบบออฟไลน์ได้วันนี้เป็นโอกาสสำคัญและโอกาสมหาศาลมากที่คุณจะใช้โอกาสตรงนี้นะครับในการเรียนรู้วิธีการหาความรู้วิธีการสร้างรายได้และทำงานแบบ ออนไลน์เนื่องจากว่าช่วงนี้ได้รับคำปรึกษาค่อนข้างเยอะว่าจะทำยังไง ที่จะทำงานได้ เห็นผมมีประสบการณ์ในการทำสื่อแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมบอกได้เลยนะว่าสื่อออนไลน์ที่ผมทำเนี่ยสร้างรายได้เนี่ยหลักเป็นแสนบาทต่อเดือน ซึ่งพอหลังจากที่พวกเราถามผมมาเยอะว่าทำยังไงทำแบบไหนมีวิธีการที่มันแบบง่ายๆจับต้องได้ไหมที่จะเอาไปทำต่อซึ่งผมบอกว่ามี แล้วผมก็เคยอบรมให้กับพวกเราหลายๆคนที่เข้ามาติดตามเนี่ยนะครับ หลายคนก็ไปมีรายได้หลัก หลักเป็นแสนต่อเดือนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องยาก แล้วแล้วใครที่ยังไม่เรียนรู้อีกในยุคนี้ผมถือว่าแบบมันไม่ใช่ยุคที่เราเราจะต้องรออย่างเดียว เราจะต้องส่งข้อมูลส่งความรู้พวกนี้ครับให้ถึงมือของผู้บริโภค ถึงหูของผู้บริโภคแม้กระทั่งว่าเขากำลังนอนพักนอนเล่นอยู่ในบ้านของเขาก็ตาม เพราะว่าการช้อปปิ้งการซื้อของในยุคนี้นะครับมันไม่ใช่การเดินออกไปซื้อในตลาด แต่มันเป็นการนั่งเล่นอยู่ในบ้าน และตัดสินใจซื้อสินค้าผ่านจากการรีวิว ผ่าน content marketing แบบออนไลน์ ผ่านสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้สิ่งที่เรามีรายได้ในโลกนี้ ไม่ว่าการตลาดแบบไหน ไม่ว่าสินค้าแบบไหนนะครับ มันยังไม่มีอะไรที่มันใหม่ขึ้นมาสักทีเดียว มันเป็นของเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกเอามาสร้างในแบบที่เป็นของคุณ หัวใจสำคัญเกี่ยวกับการสร้างรายได้จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าของคนอื่นถูกไหมครับคำถามก็คือแล้วตังที่มันอยู่ในกระเป๋าของคนอื่นเนี่ยนะครับเราจะเอามาอยู่ในกระเป๋าของเราได้ยังไง มาดูนะครับผมให้ mindset อันเดียวเป็นเทคนิคเดียวก็คือว่าเราต้องรู้ว่าตังที่อยู่ในกระเป๋าคนอื่นมันสามารถย้ายมาในกระเป๋าเราด้วยกับเรื่องเดียวก็คือ เราจะต้องเป็นผู้ที่แก้ปัญหาให้คนอื่นฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่เราจะย้ายตังที่อยู่ในกระเป๋าของคนอื่นให้เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับเราต้องใช้เทคนิคในการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นเนี่ยมันแก้ปัญหาได้หลายเรื่องมากยิ่งคุณมีศักยภาพในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่คนอื่นก็จะพร้อมที่จะย้ายเงินในกระเป๋าของเขาเนี่ยนะครับใส่เข้ามาในกระเป๋าของคุณมากขึ้นเท่านั้นลองยกตัวอย่างดูนะครับเครื่องซักผ้าเนี่ยสร้างมาเพื่ออะไรแก้ปัญหาไหมครับแก้ปัญหาแก้ปัญหาอะไรครับแก้ปัญหาความขี้เกียจไงคนขี้เกียจซักผ้ากับมือก็ใช้เครื่องซักผ้าแก้ปัญหาอะไรอีกแก้ปัญหาเรื่องเวลาไงครับเอาเวลาที่เราจะต้องหมดเวลาไปกับการซักผ้ากับการ รีดผ้ากับการตากผ้ากับการจะแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนที่ต้องการเอาเวลาไปทำอย่างอื่นต้องการความสะดวกสบายเพราะงั้นทุกอย่างที่คุณสามารถแก้ปัญหาให้ชีวิตคนอื่นคนอื่นก็จะย้ายเงินในกระเป๋าของคนอื่นให้เข้ามาอยู่ในคุณได้ทันทีเลยถ้าจะเริ่มต้นเริ่มต้นอย่างไรนะครับอ่าเริ่มต้นสามอย่างทำสามอย่างนี้นะครับฟังดีๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือพวกเราต้องหาสินค้าให้เป็นว่าสินค้าไหนที่เราจะเอามาขายในออนไลน์ได้สินค้าไหนที่มันขายไม่ได้คู่แข่งเยอะคู่แข่งน้อยอันไหนทำได้อันไหนขายไม่ได้นะครับ อันที่สองนะครับต้องสร้างตัวตนออกมานะครับหนึ่งสินค้าจะขายสองคนขายแล้วก็สามวิธีจะขายนะครับคุณต้องตอบโจทย์สามข้อนี้ให้ได้หัวใจหลักสำคัญสุดในสามข้อนี้ก็คือข้อที่หนึ่งครับในการเฟ้นหาสินค้าที่จะมาขายในออนไลน์ซึ่งสินค้าที่จะมาขายในออนไลน์ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างในโลกนี้ที่คุณแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นได้มันสามารถสร้างรายได้ได้หมดเลยคนขายในหลักสำคัญที่สุดของคนขายก็คือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้เป็นที่รู้จักให้คนรู้จักเราคนถ้าไม่รู้จักเราเขาไม่ซื้อสินค้าของเราและอันที่สามก็คือรู้เทคนิคด้วยไม่ใช่ว่ามีสินค้าจะขายมีตัวตนที่จะขายแต่คุณขายไม่เป็นอันนี้คนก็ไม่รู้จักคนก็ไม่อยากซื้อสินค้าของเราก็เช่นเดียวกันนะครับโอเคไหมครับ ทีนี้แต่สำหรับคนที่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะใช้วิธีไหนนะครับผมมีทีมงานได้หารือกันเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้กับคนที่มาถามในเพจได้เยอะมากนะครับด้วยการทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาหนึ่งคอร์สเพื่อที่จะมาปูพื้นฐานให้กับพวกเราคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรและไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนตั้งแต่การทำเพจการยิง ad ในเพจการทำกราฟิกในเพจการการตัดต่อกราฟิกต่างๆนะครับการตัดต่อภาพผ่านมือถือทำอย่างไรแล้วก็การดูแลการตอบ chat box ต่างๆหรือรวมถึงการยิง ad แบบมืออาชีพทำอย่างไรนะครับคนที่ดูแลเพจของผมก็คือน้องนาวาวีนะครับได้ทำชุดเรียนรู้เป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นมาหนึ่งคอร์สที่จะตอบคำถามเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดสำหรับคนที่สนใจสามารถที่จะ inbox เข้ามาและสามารถที่จะพิมพ์คำว่าสนใจได้นะครับคอร์สนี้สอนสองคนผมจะสอนเรื่องการทำการหาสินค้าและการทำคอนเทนต์คอนเทนต์เกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าต่างๆแล้วก็น้องนาวาวีจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเพจการบริหารจัดการเพจการยิง ad การทำให้มันมีรายได้จากเพจทำอย่างไรนะครับซึ่งเราจะ featuring การสอนคู่กันระหว่างผมกับน้องนาวาวีในคอร์สนี้มันเหมาะมากสำหรับพวกเราที่จะเรียนรู้เรื่องราวของการทำ marketing แบบออนไลน์ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแบบจับมือสอนในยุคหลังเนี่ยพวกเราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าวิกฤตของโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยมันมาเหมือนกับจะพยายามบีบให้มนุษย์รู้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของออนไลน์มันไม่ใช่ยุคของออฟไลน์มันเป็นยุคของคนที่อยู่แบบออนไลน์เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าใครที่ยังยังดำเนินชีวิตแบบออฟไลน์ยังทำธุรกิจแบบออฟไลน์ยัง เผยแพร่ความรู้แบบออฟไลน์หรือ จัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาแบบออฟไลน์ คุณจะถูก disruption และคุณจะถูกให้ตายไปในระบบนี้ เพราะฉะนั้นยุคนี้มันเป็นยุคที่ต้องเอาทุกอย่างที่อยู่ออฟไลน์เนี่ยขึ้นมาออนไลน์ให้หมด เพราะงั้นถ้าคุณเป็นครูคุณจะเป็นนักเรียน คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ คุณหนีไม่พ้นที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดแบบออนไลน์หนีไม่พ้นเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเหมาะเฉพาะคนที่ทำงานแล้ว เด็กมัธยม เด็กประถม คนที่ทำงานแล้ว คนที่เป็นข้าราชการ คนที่ทำงานเป็น part part time free time อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในยุคนี้ถ้าคุณไม่รู้จักออนไลน์ ไม่รู้จักทำตลาดแบบออนไลน์ ไม่รู้จักให้ความรู้แบบออนไลน์ ไม่รู้จักการขายสินค้าแบบออนไลน์ คุณจะอยู่ไม่รอดนะครับ บางฮาซันเห็นไหมครับ แต่เดิมก็เป็นคนธรรมดา แต่แต่หลังจากที่ในระยะเวลาสั้นๆของบางฮาซันที่นำสินค้าที่มันมีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาขายแบบออนไลน์ในระยะเวลาไม่ถึงปีสามารถสร้างรายได้หลัก สองร้อย ล้านบาท ให้กับบางฮาซัน ซึ่งน้องๆผมหลายคนที่เข้ามาปรึกษากับผม และผมก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์แบบออนไลน์ การสอนแบบออนไลน์ การหารายได้แบบออนไลน์ หลายท่านก็ มีรายได้ตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยหลักหลายแสน บางคนก็เกือบจะถึงหลักล้านเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่ผมมาแบ่งปันให้กับคืนนี้นะครับ ว่ารายได้ที่เราจะมีนั้น เงินที่อยู่ในกระเป๋าของคนอื่น จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราก็ต่อเมื่อ เราจะต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่น ยิ่งถ้าเกิดคุณมี skill ในการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ คนอื่นก็จะพร้อมที่จะเอาเงินเข้ามาใส่ในกระเป๋าของคุณมากขึ้นเท่านั้น ส่วนช่องทางที่จะทำให้คุณมีรายได้แบบไม่จำกัดไม่มีเพดาน นั่นก็คือช่องทางรายได้แบบออนไลน์ ออนไลน์คือคำตอบทั้งหมด
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.